สบายดีพี่น้องสบายดี มื้อนี้อากาศหนาวมาเอาอากาศเอาอากาศมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งอยู่ทางลาลัดเท็กซัส มันเป็นแนวใด อากาศมื้อนี้คือว่ามีสะดีดลง แล้วก็สิมี snow ว่าซั่น อืมไปไปเบิ่งพี่น้อง ตะเอ มา อากาศอยู่ทางลาลัดเด้อพี่น้อง อ่าทางนี้มี สะดีดลงฝนน้ำแข็ง ว่าสิมี snow แปดโมงว่าสิมี snow ร้อยเปอร์เซ็นต์ อากาศทางเท็กซัสนี่ทางดาลัสนี่เอาแน่บ่ได้ เปลี่ยนไวให้กว่าใจคนพู้นตั่วอากาศนี่ แต่ว่าก็เปลี่ยนในทางที่ดีดอกหวา เนี่ย แต่ละผู้แต่ละเรือนบางหลายคนก็บ่เขาก็บ่ไปดาไปการเดะเพราะว่าเขาก็ save อัน เขาคือกัน เขาก็รักษาเวลาไปนำถอนทางย้านมัน มื่นมันอันนี้ ย้านมันมื่นมัน ไปได้มาบ่ได้จั่งซี้ เขาก็หลายคนเขาก็บ่อยากไป เขาก็เอา มื้อพักบ่เอ่ย อืมเงียบเชียบเด้อยามหนาวนี่ ผู้คนก็อยู่เรือน ประมาณแนวนี้ แถวนี้เรือน neighbor แถวนี้ก็เป็น คน เม็กซิกัน คนดำ คนอเมริกา คนเอเชียปะปนกันไปเด้อพี่น้องอยู่แถวนี้ คุ้มแถวบ้านข้อยอยู่ แต่ว่าเขาก็ เขาก็โอเค อากาศจั่งซี้ โอ้ มันสิตกแนวนี้ ไปฮอดจักโมงแล้วนี่เนี่ย คันคือบ่เห็นมี snow ว่า snow สิลง เอาจักหน่อยเบิ่งเอามี snow เบิ่ง อากาศยามหนาวเด้อพี่น้อง อากาศยามหนาวมันว่าแปดโมง snow สิลงพี่น้อง โรงเรียนก็เงียบ โรงเรียนก็ปิดเป็นทางการปิดวันพฤหัสวันศุกร์ว่าซั้นซะ จักหน่อย snow มาแปดโมงพี่น้องเอ้ยเอาจักหน่อยจั่งไปเบิ่ง snow ใหม่ อ้าแปดโมงปลายแล้วว่า snow สิมา สิมาอยู่บ่ เดาใจฟ้าใจฝนบ้านดารัสนี่บ่ถูกนะ อยู่นี่ดนแล้วยังเดาใจเธอบ่ถูกเด้อนี่ โอเคเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องว่าเป็นได้ใด ว่าเพิ่นสิมี snow ให้เด่นบ่ปีนี้ โอ้ย คนเท็กซัสมันนี่ โอเคพี่น้องจะได้มาพ้อกันใหม่ มาลุ้นนำกัน ว่าสิมี snow อยู่บ่ปีนี้ เบิ่งพี่น้อง มันเป็นเสียงสะดีด เป็นเสียงน้ำแข็งลง ปนกับอ่า อิหยังนี่ มันเป็นฝนน้ำแข็ง ว่ามันสิมี snow บ่ เออพี่น้อง ว้าว พี่น้อง What time นี่ Almost three o'clock ล่ะ Snow กำลังลงอยู่ทาง Grand Prairie ว่าสิบ่ลงว่าสิมีตั้งแต่ โอ้เพิ่น ดอก snow ดอก snow Snow น้อยเดือนงาม โอ้ดงเด้อดงเด้อ Snow ทาง Grand Prairie มาฮะ มาตกทางพีดอะ มื้อเช้านี่มีตั้งแต่ฝน กับบักเห็บน้อย ตอนนี้ลงมาแดะลงมาลงถือขี้ดินแล้วก็ มันก็เปื่อยแด่เบิดอะ โอ้ มันมีฝนมานะมันสิอันนี้อยู่บ่ มีแต่หลังคาขาวซื่อๆ พื้นดินบ่นี่แหละ Snow มาน้อยหนึ่งพี่น้อง โอ้ย พอได้เป็นยาน้อยเดียวเบิ่งพุ่น เนี่ย ดอกน้อยดงน้อยดงนะเบิดแต่เด้นี่บ่ อยู่ Grand Prairie สามโมง snow ลงพี่น้อง สามโมง พี เอ็ม มีดอก snow ลงน้อยหนึ่ง เนี่ย เบิดละ โอ้ย ไปเบิ่งดังบ้านข่อยบัดนี้ มีหลายบ่ เบิดละพี่น้อง มีตั้งแต่ฝนบัดนี้ อยู่ Grand Prairie ลงมาคราวหนึ่งบ่พออืมหานาที
โอ้ยเศร้าแล้ว
เบิดละ เป็นฝนบัดนี้ โอเค เอา bye เท่านั้นละ It's very cold, but they like to play outside.
They don't have snow to pay, but they pay it. They pay with the eye. They pay with the eyes. อ่าเด่นน้ำก้อนมานี่ What you gonna do, man? Oh, you gonna melt. <laughs> Oh, you gonna melt, make the snow วะลูก Be careful, okay? Oh, oh, oh. See?
My my feet are cold because uh yeah, my knee. I hope I don't slip.
Enjoy the ice.
Ah!
โอ้ยอยากเด่นฝนพี่น้องเอ้ยเป็นดูคนไทบ้านใดนี่พี่น้อง ดูคนไทบ้านใดได้อยากเด่นฝนนี่ โอ้ยเด่นฝนยามหนาว อ้าว
I'm not.
อยากเด่นฝนเด่นน้ำ
Ah, it's it's making my feet cold.
สีโอเค
No, I didn't.
โอ้
My leg dry.
เป็นคนไทบ้านได้
I'm gonna try to let it dry real quick.
คือว่าเป็นแนวนี้นะพี่น้อง คนไทบ้านไหนคือว่านี่ อยากเด่นน้ำฝนบัดนี้
Huh?
Look like a baby when you are พ่อ
Uh, feet.
คือกันกับเด็กน้อยอยู่บ้านเฮาฝนตกแดนอันนี้พักกันเด่นน้ำฝนเอ้าอ้าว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  Be careful ได้ลูก อ้าวอ้าวบัดนี้สิเอามาหยังบัดนี้เอามาเมี่ยว
Hey.
อ้าวบัดนี้สิเอามาเมี่ยวบัดนี้เอามาใส่ไฟเมี่ยว <laughs> โอ้มันต้มมันสิเป็นหยังบัดนี้ดู What you gonna be
The milk.
มันสิเป็น water บ่
The milk. Do not drink it.
อ้าวจึงบ่ได้บ่ลูกมันมีสิเอาไป take a shower เด้อมันมีสิเอาไป shower โอเค Can I take one and for shower? Can I cook it? บ่ได้อ้ายโอ้ยของพุ่นน้องกับพ่อน้องป้าที่เท่ามันเป็นแนวใดคนนี่
Um, I have to screw my shoes because uh yeah.
No, uh you have to wait for until tomorrow. Maybe tomorrow they have the uh, uh the snow coming tomorrow. Maybe tomorrow we have the snow for pay.
We're cooking the uh.
Uh cooking ice. โอ้อ้าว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 มันอันนี้ได้ลูกเอิ้งมานี่พูน่ะเตาแก๊สอีพอเอ้ย ไปบอกอ้ายเข้ามาดุโอ้ย บอกอ้ายเข้ามาดุมันเอมัน very cold.
Oh, oh. Come on. Come on.
Okay, uh, when you done, you take a shower เด้อลูกเด้อโอ้โอเคพี่น้องขอบมกขอบใจที่ watch วิดีโอเฮาเบิดเท่านี้แหละเด็กน้อยเด่นน้ำเอาเด็กน้อยเด่นน้ำฝนมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเข้าบ่หนาวจักดีนะโอเค bye.